สวัสดีครับ วันนี้พบกับเจ้าสี่ล้อกลางจากจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็คันนี้ไปทำมาแล้วในงบ หมื่นห้าพัน บาทนะครับ รอบแรกไปติดตั้งมาก่อนนะครับ นี่คอมเจ้าซันเดนพระเอกของหลายๆท่านนะครับตัวนี้ผมจะไม่ใช้เลยนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันมีขาขายแต่กินกำลังเครื่องยนต์นะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยใช้สักเท่าไหร่ มาดู high pressure ตอนนี้น้ำยาหมดไปแล้วนะครับ ลูกค้าคือมาเช็คไปรอบนึงแล้ว เย็นไม่ฉ่ำลูกค้าก็ไปซื้อ เทอร์โมมิเตอร์มาดูเองนะครับ ก็ตอนแรกก็ได้ สิบสาม องศาวิ่งไปก็ สิบแปด สิบเก้า นะครับ เย็นไม่ฉ่ำเย็นเหนียวเหนียวๆนะครับ แล้วก็แอร์ก็ไม่ตัดนั่นเอง ก็ไปล้างระบบใหม่นะครับ คอมเพิ่งตั้งไปล้างระบบใหม่ก็เสียเงินไปอีกรอบหนึ่งก็คือลูกค้าตัดสินใจ มาให้เรานะครับวางปรับปรุงแก้ไขระบบนะครับ แล้วลูกค้าได้รับนิยามมาหนึ่งนิยามนี่ก็คือ ที่ไหนทำจบก็ไปทำเลยนะครับ อันนี้ช่างเขาบอกมานะ ก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังเนี่ยอุณหภูมิ สิบสาม องศา เดินเบาวิ่งไปขึ้น สิบห้า สิบหก เพราะว่า high pressure สูง high pressure สูงปุ๊บก็จะดันน้ำยาทิ้งนะครับ แต่รุ่นนี้ลูกค้าไม่ได้ติดตั้งสวิตช์ pressure มานะครับ แล้วก็รุ่นนี้ไม่มี safety valve นะครับจะรั่วตามข้อต่อแล้วข้อต่อเนี่ยก็จะเป็น paper นั่นเองนะครับ ขันแน่นอยู่ก็อยู่ขันไม่อยู่ก็เป็นรั่วที่หลังก็ได้นะ paper เนี่ยผมพูดหลายรอบแล้วนะครับ ก็มาดูคอมแอร์ของลูกค้า ดังเรียบร้อยนะครับ แรงอัดหายเรียบร้อยลิ้นน่าจะเริ่มหักไปแล้วข้างในแล้วล่ะ ก็คือรุ่นเนี้ยมันมีขายทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ จะก็ผมก็ไม่ค่อยใช้ ผมจะวางเป็น คอมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นนี้มันต้องปรับปรุงแก้ไขหลายๆด้านนะครับ อันนี้เป็นรหัสเครื่องยนต์ สี่ เจ บี นะครับ หรือว่า สองพันแปด ใน สี่ ล้อกลางนะครับ ใครใช้อยู่อย่าปรับปรุงแก้ไข ก็มาดูว่าเราจะทำอะไรให้บ้างสำหรับเจ้าคันนี้ อันดับแรกนะเราคอมนี้เราไม่ใช้ เราจะไปใช้คอมวีโก้ สิบ เอส สิบเอ็ด ซี นะครับ คอมวีโก้นะครับ ทุกรุ่นรุ่นเดียวกันตัวเดียวกันหมดยกเว้นเครื่องเบนซินนะครับ จะคนละทางแค่นั้นเอง มา เรามาเริ่มกันเลย เรามาวิจัยก่อน คันนี้ต้องปรับปรุงอะไรกันบ้าง อ่ะ มาดูแผงคอนเดนเซอร์ที่ลูกค้าวางเข้ามา เป็น สิบสี่คูณสิบสี่ มีพัดลมเป่าหนึ่งตัวนะ หนาขนาด สามสิบมิลลิเมตร แต่ว่ามีช่องฟิลเตอร์แค่ สิบสอง ช่องนะครับ เรามาดูแผงงานพวกนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายในการเปรียบเทียบนะครับ แผง มีแผงอ่าฮีโน่เมกาซีรีส์ห้าร้อย แผง อี จี แผง อี เค แผงนิสสันมาร์ทแผงสวิฟที่เราจะวางเข้าไป นะครับ เพื่อจะเป็นลามิเนตแบบนี้ ก็จะมีให้เลือกหลายตัวไม่ใช่ง่ายๆนะ งานพวกนี้เราต้องเน้นยี่ห้ออะไร เน้นคุณภาพอะไรนะครับ ผมจะใช้เป็นคูเกียเดนโซแผงพีไซส์เนี่ยก็มาเทียบดูเฉยเราจะใช้เป็นตัวเลือกสุดท้ายกรณีที่เราไม่สามารถวางได้ สุดท้ายก็ไปจบที่แผงฮีโน่เมกาซีรีส์ห้าร้อยนั่นเองนะครับ ก็คือหนา สิบห้า มิล แต่มีช่องฟิน สิบหก ช่องเออหกสิบ ช่องนะครับ จะระบายความร้อนได้กันกว่า สี่ เท่า อันนี้บอกตรงๆเลยนะครับ อันนี้เป็น หัวใจสำคัญที่เรานั้นใส่เข้าไปนะครับ สรุปแผง เราก็มาเปรียบเทียบ อ่ะ นี่แผง เราได้แผงนี้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าขนาดทางออกของหัว fitting ต่างๆ ได้แล้ว แล้วก็อายุการใช้งาน แล้วก็ยี่ห้ออะไร คือเราเน้นมากนะไอ้เรื่องยี่ห้ออะไร แล้วก็อะไรที่เราใช้เข้าไปก็คือให้ลูกค้าเนี่ยไปหาซื้อง่ายตามท้องตลาดหรือช่างคนอื่นที่จะติดตั้งเข้าไปเนี่ย ที่สามารถติดตั้งง่ายได้ไม่ต้องมานั่งงมว่าเฮ้ยเหล็กรูแม่งอย่างงู้นอย่างงี้นะครับ อันนี้ถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้นถอดน็อตได้เลยไม่ต้องตัดไม่ต้องเชื่อมนะครับ ส่วนระบบแอร์นี่คอมแอร์นี่รั่วซึมไปเรียบร้อย ขันไม่ดีขันไม่เป็นก็รั่วซึมนะครับ สอนแบบนี้นะครับ สอนแบบนี้กะระยะการอันไม่ถูกก็รั่วซึมได้สอนงอได้นะบอกตรง อันนี้เป็นอินบอร์ดวัดดวงแต่ว่ารุ่นนี้มันง่ายในการติดตั้งคือมันมีขาขายสำเร็จทั่วไปนะครับผมจะไม่ใช้ผมจะไปใช้คอมของ วีโก้ดีเซลนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนมูเล่ส่วนลมไม่แรงลูกค้าก็บ่นนะครับมามาดูตู้แอร์กันหน่อย ตู้แอร์ก็นี่ตู้เบลเลอร์บลาแต่ว่าชงลมนิดเดียวนะครับลมพัดเข้าไปมันก็ไปอมความร้อนก็คือระบายความเย็นได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะเห็นไหมพอเย็นปุ๊บลูกค้าก็เปิดแรงขึ้นแรงขึ้นทำความเย็นไม่ได้นะก็ดักเครื่องยนต์ high pressure ก็สูงนั่นเองเราจะวางอะไรเข้าไปแทนตู้เดิมนะครับนี่คือโจทย์ที่เราสำคัญนะครับ วีโก้ ดีแม็ก หรืออะไรก็แล้วแต่แต่เราต้องดูนะครับทิศทางสายน้ำยาออกมันออกด้านล่างนะครับเราต้องดูนะครับก็ไปใช้ตู้แอร์ของ อ่าเป็น เอ อี ร้อย หรือว่า Toyota สามห่วงซึ่งมีขายทั่วไปตามท้องตลาดมีทั้งเชียงกงเก่าญี่ปุ่นถอดบ้านเราของใหม่นะครับมีเยอะแยะมากอันนี้คือตู้แอร์ เอ ร้อย ช่องลมใหญ่ๆแบบนี้เลย จะมีอ่าเปลือกตู้แอร์แล้วก็มีอันนี้แล้วก็มีในสต็อกนะไม่ใช่ว่าจับมาใส่อย่างเดียวก็มีหลายเลือกมีวีโก้แล้วก็ยัดไม่ได้ครับมันติดนะครับ ก็หาช่องทางอันนี้ต้องการเย็นแสบเย็นหนาวหลังจากได้ยี่ห้อตู้มาแล้วเราก็มาติดตั้งเข้าไปแบบนี้ก่อนนะครับเพื่อหาตำแหน่งสายตำแหน่งการวาง blower การหุ้มประกอบต่างๆและการเดินสายไฟนะครับแล้วก็เพิ่มความสวยงาม เย็นแสบเย็นหนาวแน่นอนส่วน ตู้แอร์ที่เราใช้นะครับเป็นตู้แอร์แท้เดนโซของพวกนี้ไม่มีขายทั่วไปแต่เราสามารถไปเบิกมาสต็อกไว้นะครับอันนี้คือของในสต็อกที่เราสต็อกไว้นะถ้าไปวิ่งหาซื้อตาเหลือกครับไปได้ยี่ห้ออะไรมาก็ไม่รู้ราคาก็ไม่ต่างกันมากของแท้ของเทียมบอกคำเดียวแต่เราไปสต็อกแท้มาไว้เพื่อให้ลูกค้าได้ของดีมีคุณภาพนะครับให้กลายเป็นของดีนครปฐมไปเลยนะครับคราวนี้เราจะจัดให้เต็มสตริงกันเลยทีเดียวเพราะลูกค้าผิดหวังมาจากร้านเดิมนะครับ เราจะไม่ให้ลูกค้าผิดหวังกับเราแบบนิยามของเรานะครับถ้าไม่จบไม่หนาวเราจะไม่เก็บเงินแม้แต่บาทเดียวช่องลมใหญ่ๆแบบนี้เย็นแสบเย็นหนาวลมแรงเย็นแสบเย็นหนาวได้ทั้ง feeling ลมแรงได้ทุกอย่างนะครับส่วนคอมแอร์นะครับเราไม่ได้ทำถ่ายคลิปการทำขาให้ดูนะครับก็ติดตั้งเข้าไปเสร็จก็ประมาณนี้มูเล่เปลี่ยนเป็นเรื่องร่องวีนะครับ center ตรงเป๊ะแบบนี้หัว fitting สายน้ำยาแบบนี้สามารถเช็ค low เช็ค high ได้ตามใจชอบนะครับแล้วก็สามารถตรวจสอบได้ง่ายช่างที่ไหนเปิดไปดูก็สามารถซ่อมง่ายเวลาซ่อมไม่ต้องมาซ่อมที่นี่นะครับแต่รับประกันนะครับสามปีไม่มีปัญหาแน่นอน เราการันตีให้หนึ่งปีนะครับส่วนพัดลมไม่ได้หมุนตลอดนะครับเรามีสวิตช์ pressure low high pressure ควบคุมกรณีที่ pressure ขึ้นที่สองร้อยสามสิบห้า pressure ทำงานลงมานะครับก็กลางคืนถ้าอุณหภูมิ high pressure ไม่สูงมากพัดลมก็จะไม่ทำงานก็จะไม่ต้องการกระแสไฟจากไดชาร์จไดชาร์จก็จะไม่ฉุดเครื่องยนต์นั่นเองนะครับเราเพิ่ม feeling ให้แบบนี้เลยไม่ใช่ว่า ตัดตับต่ออย่างเดียวนะครับก็มาดูอ่ะนี่พัดลมเราก็ ไม่กลับสายแต่กลับหน้านะอันนี้ก็เป็นเทพอีกแบบนึงนะครับเพราะว่าต้องใช้โครงเหล็กในการค้ำขาหม้อน้ำขาเดิมนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายในการออกแบบนี้หลังจากที่เราติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆที่ขาดไม่ได้ก็คือการรีวิวนั่นเองอ่ะนี่คอมแอร์รีวิวอันแรกเรามาดูอะไรกันบ้าง ก็มาดู low high pressure high pressure อยู่ที่สองร้อย low pressure อยู่ที่ สามสิบห้า กรณีจับที่สายกลางนี่คือสิ่งสมบูรณ์แบบนะครับ คอมแอร์เดินเบาตัดอุณหภูมิเลขตัวเดียวประมาณ หนึ่ง องศา สอง องศาสบายๆนะครับ ก็มาดูอุณหภูมิก่อนอ่ะอันนี้ฝ้าน้าจับอย่าไปสนใจนะครับร้านเราจับไม่จับช่างหัวมันนะอุณหภูมิเดินเบา หนึ่งจุดเจ็ด องศากลางแดดเปรี้ยงๆแบบนี้ คันนี้ลูกค้ารับรถไปแล้ว แล้วก็ request ออกมาว่าให้ทำคลิปให้ผมหน่อย คันนี้ผมก็มาทำให้ดูแล้วนะครับ ผมจะลบนิยามคำนี้ว่าที่ไหนทำจบก็ไปทำเลย อันนี้ผมนิยามผมคือไม่จบไม่หนาว ผมไม่เก็บเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ อะไหล่ทุกชิ้นที่เราติดตั้งแล้ววางเข้าไปนั้น เป็นยี่ห้อดีมีคุณภาพ มีขายทั่วไปตามท้องตลาดใครไม่รู้จักคอมวีโก้ไม่รู้จักตู้ เอ ร้อย ไม่รู้จักแผงฮิโนเมกาซีห้าร้อยเลิกเป็นช่างเดินเลยนะครับ ถ้าหาซื้อไม่ได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดหัวใจกดติดตามนะครับสำหรับเจ้าสี่ล้อกลางคันนี้ ขอบคุณลูกค้าจากนครปฐมนะครับอ่ะรับซื้อของเก่านะครับ แต่เงินถึงใจถึงแน่นอน